ลูกชอบต่อรองข้อเสียที่พ่อแม่ต้องรู้และวิธีเอาลูกให้อยู่มัด
ไหนหนูงอนอะไรแม่ ฮะ หนูงอนอะไรแม่คะ
เพราะว่าแม่ไม่อยาก กินสติ๊กเกอร์กับหนูอยากเล่น
แม่ทำอะไรอยู่คะ
แม่ทำงานแต่ว่าหนูไม่ให้แม่ทำงาน
คุณพ่อคุณแม่คะปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือว่าลูกเนี่ยชอบต่อรองจะทำอะไรทีนะคะอิดออดโอ้โหทำยากเย็นเหลือเกินสร้างเงื่อนไขให้กับคุณพ่อคุณแม่จนคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามีอารมณ์นะคะคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านเนี่ยก็ inbox มาคุยกับ Kids Family ค่ะว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะที่จะ ให้ลูกนั้นเลิกมีนิสัยต่อรองสิ่งสำคัญเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำให้ลูกนั้นเข้าใจแล้วก็รับรู้ว่าคำสั่งของเราเนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพ วันนี้ Kids Family ก็เลยนำเรื่องนี้มาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาดูกันนะคะว่าถ้าเราปล่อยให้ลูกของเราต่อรองเราแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยข้อเสียที่จะเกิดกับลูกของเรานั้นมีอะไรบ้างค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้อเสียที่แก้ยากถ้าคุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ลูกนั้นต่อรองจนเป็นนิสัย ข้อที่1นะคะทำให้ลูกนั้นขาดวินัยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะการที่เรานั้นปล่อยให้ลูกรู้จักการต่อรองกับเรานะคะครั้งแรกก็จะมีครั้งที่2ครั้งที่3ตามมา และถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ลูกนั้นต่อรองจนเป็นนิสัยแบบนี้จะทำให้ลูกของเรานั้นกลายเป็นเด็กที่ขาดระเบียบวินัยค่ะทำให้เขานั้นไม่รู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่2ลูกต่อรองจนเคยชินเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะแล้วลูกของเราเนี่ยเริ่มติดคำพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณพ่อเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่แล้วก็อาจจะมีการต่อรองเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อยๆเนี่ยนะคะแสดงว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มที่จะเคยชินกับการต่อรองแล้วค่ะ และปัญหาที่จะเกิดตามมานะคะจะทำให้เรานั้นน่ะคุยกับลูกเราเนี่ยยากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะให้ลูกเราทำอะไรนั้นนานขึ้นอีกด้วยค่ะ
ร้องไห้ทำไม
เจ็บ
หนูเจ็บเหรองั้นเดี๋ยวคืนนี้ให้คุณยายปลอบเนาะนอนกับคุณยายเนาะ
แม่ อยากนอนกับแม่
ทำไมนอนกับแม่ทำไมคะ
เพราะว่า
ฮะ ทำไมคะ
หนูจะให้แม่บอกให้
ให้แม่ทำอะไรนะ
ให้แม่บอกให้
ให้แม่ทำอะไรนะ
ให้แม่บอกให้
โอ้คุณยายก็ทำได้ เนาะนอนกับคุณยายเนาะให้คุณยายกล่อม เนาะ และให้คุณยายอ่านหนังสือให้ฟังด้วยโอเคไหม
ไม่ ไม่มีเราคือเยอะกว่า
อ๋อห้องแม่มีหนังสือเยอะกว่า
ข้อที่3ทำให้ลูกรอไม่เป็น คุณพ่อคุณแม่คะข้อนี้สำคัญมากค่ะเพราะว่าเวลาที่ลูกของเรานั้นเขาต้องการอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเขาจะใช้วิธีต่อรองกับเราเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองค่ะและถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสิร์ฟให้เขาบ่อยๆนะคะจะทำให้เขานั้นกลายเป็นเด็กที่รอคอยอะไรไม่เป็นนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปฟังข้อมูลดีๆกันต่อนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะและถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะฝากแชร์เรื่องราวดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะและสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกคุณพ่อคุณแม่สามารถ search หาในช่องของ Kids Family ได้เลยนะคะว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอาละค่ะไปฟังข้อมูลดีๆกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 4 ทำให้ลูกนั้นกลายเป็นเด็กใจร้อน คุณพ่อคุณแม่คะและปัญหาที่สำคัญที่ตามมานั่นก็คือว่าลูกของเรากลายเป็นเด็กใจร้อนนั่นเองค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาต้องการอะไรเขาก็อยากจะได้ทันทีเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะถ้าเขาไม่ได้อย่างที่1เขาก็ต้องได้อย่างที่2และผลลัพธ์ก็คือว่าลูกของเรากลายเป็นเด็กที่ใจร้อนอยากได้อะไรก็จะต้องให้ได้ทันทีแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ลูกไม่เชื่อฟังพ่อและแม่ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาระยะยาวแล้วก็แก้ยากมากเลยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปล่อยให้ลูกต่อรองบ่อยๆนะคะแล้วก็เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เขานั้นรู้ว่าคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เด็ดขาดไม่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะถ้าเขาอยากจะได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต่อรองเรื่อยๆแบบนี้แล้วเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเราจะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนให้ลูกของเรานั้นรู้ว่าคำพูดของเรานั้นมีประสิทธิภาพศักดิ์สิทธิ์และเด็ดขาดค่ะ
ไหนเมื่อกี้หนูงอนอะไรแม่ ฮะ หนูงอนอะไรแม่คะ
เพราะว่าแม่ไม่อยาก กินสติกเกอร์กับหนูอยากเล่น
แม่ทำอะไรอยู่คะ
แม่ทำงานแต่ว่าหนูไม่ให้แม่ทำงาน
หนูอยากเล่นสติกเกอร์กับแม่ เหรอคะสติกเกอร์มันสนุก
เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่สำหรับข้อเสียของการที่ปล่อยให้ลูกนั้นมีนิสัยต่อรองกับเราข้อเสียเนี่ยตามมาหลายเรื่องเลยนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขในระยะยาวเลยค่ะดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนให้ลูกนั้นเข้าใจว่าคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีประสิทธิภาพเด็ดขาดแล้วก็ต้องเชื่อฟังค่ะ การที่เราจะบอกเขาเนี่ยนะคะภายในครั้งสองครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำตามค่ะเพราะว่าเขายังเล็กนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆใจเย็นแล้วก็ฝึกให้ลูกนั้นเข้าใจในคำสั่งของเรานะคะอย่างเวลาที่ลูกของเราเขาเล่นของเล่นแล้วเขาไม่เก็บของเล่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อย่าใช้คำดุว่าหรือว่าทำโทษให้เขาเสียใจนะคะให้เรานั้นใช้วิธีนี้ค่ะก็คือเข้าไปใกล้ๆตัวลูกนะคะแล้วก็มองที่ตาของลูกนะคะแล้วก็บอกเขาว่า ไปเก็บของเล่นจ้ะ ถ้าลูกของเรายังเฉยอยู่นะคะให้เริ่มปฏิบัติการขั้นที่2ค่ะนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่จูงมือลูกไปนะคะแล้วก็ให้เขาเก็บของเล่นค่ะ หลังจากที่ลูกของเราเก็บของเล่นแล้วเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่กอดลูกหนึ่งทีค่ะแล้วก็บอกว่า เนี่ยพ่อแม่ชอบที่ลูกเป็นแบบนี้จังเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำภายใต้เงื่อนไขว่าอย่าใจร้อนอย่ามีอารมณ์อย่าดุอย่าต่อว่าลูกอย่าทำโทษให้ลูกนั้นร้องไห้หรือว่าขู่ให้ลูกกลัวเพราะว่าการที่เรานั้นทำให้ลูกกลัวหรือว่าทำโทษเขาเนี่ยจะปฏิบัติตามเราเนี่ยนะคะแค่ครั้งสองครั้งแล้วเขาจะทำด้วยความรู้สึกกลัวเขาไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกข้างในจริงๆค่ะดังนั้นนะคะฝึกให้ลูกนั้นได้เจอแบบนี้บ่อยๆค่ะเขาจะเรียนรู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามภายใต้เงื่อนไขของคุณพ่อคุณแม่ไม่มีการต่อรองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะและการที่เรานั้นฝึกลูกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะคะลูกของเราจะได้ประโยชน์มากกว่านั้นด้วยค่ะเพราะว่าลูกของเราเนี่ยเขาจะได้รู้ในเรื่องของลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะว่าอันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลัง ฝึกในการเรียนรู้วิธีการจัดการที่ถูกต้องค่ะซึ่งอันนี้นะคะมันเป็นหนึ่งใน เรื่องของ EF หรือว่า Executive Function นั่นเองค่ะนั่นก็คือการบริหารสมองในระดับสูงทั้ง3ส่วนก็คือเรื่องของความคิดอารมณ์และก็การกระทำนั่นเองนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะสำหรับเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากในวันนี้นะคะฝากอีกครั้งค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะและถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอ Kids Family นะคะช่วยแชร์ข้อมูลดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะซึ่ง Kids Family รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะ search หาเรื่องราวต่างๆที่อยากรู้ในช่องของ Kids Family เลยนะคะและถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนอยากจะพูดคุยนะคะเข้าไปพูดคุยที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ อ้อ Kids Family ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะคุณพ่อคุณแม่เข้าไปพูดคุยกันเยอะๆนะคะและถ้าอยากที่จะ ฝากข้อมูลหรือว่าเรื่องราวอะไรนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณครูขาสอนภาษาอังกฤษที่เป็นผลไม้ให้หน่อยสิคะ
Grape คุกเขียนไว้ Banana คุกเขียนไว้
โอ้
โซเมลอน
โอ้โห